วันนี้ก็มาที่พี่ช่างรัฐของเรานะครับ ก็มาดูของเล่นนะครับ ของเล่นของเราจะอยู่ในป่านะครับ ของในป่าลึกค้นหากันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น2 ล้อ 3 ล้อนะครับ อะไรเก่าใหม่นะครับ นี่ก็มี โอ้ ก็ค่อยทักมานะครับ ก็มาหาดูอะไรนะครับ เพื่อจะไปปั้นนะครับ สายปั้นของเรา2 จังหวะ 4 จังหวะ อันนี้ก็ไม่เยอะนะครับอะไรนะครับเผื่อเจอของดีเรามานะครับ ก็มาเรียนรู้กับพี่เขาแล้วก็มา เผื่อจะมี นะครับโปรเจกต์นะครับในการสร้าง เอาที่นำเสนอกันก็จะเป็น นะครับ โอ้ มาแล้วนะครับก็สไตล์โมตาดของพวกเราอันนี้ก็คงจะเป็นโละให้เป็นโมตาด รูปแบบตัวนี้จะเป็นไทเกอร์เป็นคือยังรถชุดตำรวจนะบ่
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับ สายวิบาก
สไตล์ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองไปปั้นลองดูนะครับ พี่เขาก็จะปั้นให้ เอา พี่เขาก็จะปล่อยบวกกันตรงๆไปเลยกล้องยังยั่งบ่ละเนี่ย
ยังไป
ได้
พัก
ยันไฟบอกบ่เอาดิ
ออก
เอามายันให้เบิ้ง
ไปไม่เสีย
มีแต่จะขายให้ไฟบอกบ่เอาดิ เอ้ยสั่งลัน เอาแป๊บๆบ่นะไฟบอกบ่เอาดิครับ
โอ้ใช่ละ
เปิดไปซื้อเราบ่
สวิก เสียหนึ่งเอากุญแจเปิดด้วย
เอ๊ โอ้สิล่อขายแต่ให้แต่เฮา
นี่
เอาลองดูดิลองดูดิ
โอ้ดอกเร่งไม่ได้
เอาหากุญแจมาใส่
300เสีย
ชุดเบรกหน้าอยู่นะครับ นี่อยู่ เอาลองดูไฟจะปิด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 ไหม
ไปปากเลย โอ้กุญแจบ่เปิดเนาะ
ไฟไม่ออกบ่เอาดิ นี่ถังก็มี
หมูเดี๋ยว125มันนึกว่าเปิด
ลองดู ราคานี้เราอุบอิบกันอยู่นะฮะ หลักพันนะ
อ๋อ
เอา
บักน้อยๆ
ลองดูเปิดแล้วเราไฟออกผมก็จะยกขึ้นรถเลย โอ้พิสะแถวนั้นโอ้
เอา
มีอย่างเอกเลย
ขาด
เอา ไฟหน้าคลิกอะ เอา
เอากุญแจก็ได้จาน
เปิดกุญแจจะลองไฟ
โอ้ ลำบากกันนะนี่ ว่าเหมือนมันขี่มาอยู่นะ
แดงกุญแจ เมื่อไหร่เขาขี่มาให้ยนมา
ขี่มา
โอ้ย
บักหน่อยๆมันปิดไว้
มันมาปิดไว้ให้ยังไง
จากแล้วมันเปิดมามันใส่คาดแบบ
ดูเครื่องนะครับ เครื่องก็จะซึมๆหน่อยแล้วค่อยไปเคลียร์
มันเป็นอย่างนี้อาจารย์
ว่าแต่ไม่เชื่อม
มันมีผู้ขี่อยู่แล้วของเรา
มอเตอร์สตาร์ท พวกนี้น่าจะ200นะครับ200
โอ้มันต้อง
ซีซีคงได้ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปรื้อว่าเครื่องไทเกอร์ตัวนี้ระบบไฟเป็นยังไง
โอ้ยมันต้องเปิดสวิตช์ก่อนอาจารย์นะ
นะครับ เปิดสวิตช์ลองดูดิ
โอ้ย
ไฟพอออกเนี่ยราคาวูบเลยนะ
โอ้ย
บอกเลย
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
ไหน ไฟวะ
นั่นเนี่ย
ไหน
นั่นน่ะ
ว้าผ่านมีกล่อง คาบูมี
ว้า
ยกขึ้นไปยกขึ้นรถไปนะทีมงาน
ไปมีอยู่
อะไรไปเลย ได้ของเล่นใหม่แล้วครับมาก็มา เย็นๆนะไม่ได้ตั้งใจมาเอานะครับ แต่โดนหลอกนะครับ ไม่ได้ตั้งใจมาเอาแต่โดนหลอก คลิกก็มีนะครับมีอะไรมีกล่อง นะครับ ที่สนใจก็ ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยากจะได้โชคหน้านะ ใส่วิบาก เครื่องก็เอาไปรื้อทำคลิปเล่น หรือจะทำเป็นคันโมตัด สวยๆแจ่มๆสไตล์โจ๊กเกอร์นะวิ่งทริปแล้ว ล้อช่างว่าจะขอไปเป็นอะไรนะ ซาเล้ง โอ้ เอาเดี๋ยวดูยกขึ้นรถนะครับ
หลายผมมาอยู่บ้านนะ
เอา
ขอรอจะเป็นยัง
นี่ก็ บ่ให้ล้อดิบ่ให้ดิ บ่ให้ดิ
บ่ให้รอได้ยังไงแต่ว่า
โอ้ยบ่มีล้อที่เอาไปยังไงล่ะครับ
ชุดรอหนารอหลังก็คุ้มเลย ไว้คุ้มแล้วไง
ไปยกไป
ขอจะไปยังไงจ้ะ
จะให้ดอกคันมีล้อห้างไหนเดี๋ยว
ตัวเอาเจ้าเลยสอง
มีล้อห้างอยู่ ซื้อรถบ่ให้ล้อจังไดเนาะ
เอา
เอาขึ้นท้ายเอาขึ้นท้ายเลยไปเลย
หมดวิกวง
จอดไป โอ้มาธุระอย่างนี้ก็แวะมาก็โอ้ ขาดเกินเป้าเลย
โอ้ยหาใช้บ่ได้ดอกมานี่ได้มัน
เดี๋ยวของเล่นมาขึ้นรถกันเดี๋ยวเราจะไปดู
ของริม
EP ต่อไปนะครับวันนี้เจอไทเกอร์200
อ้าว
นะสไตล์แบบบ้านๆนะทุ่งนาบรรยากาศดีนะ รอบข้าง
มันมีเชือกเข้ามา
ตามขึ้นไป
เออนอนรถแล้ว
มีเชือกขึ้นไปรถผมจะหาเชือกรถผมบ่ขาดเชือกหรอก น่าจะบ่ผ่านหาเชือกนะบ่มีก็ขอสั่งรัดนะ ระวังมือโจกขอจานดีเด้อ
นิ้วเหี้ยหมดแล้ว
เรียบออกแล้วเรียบผม
เฮ้ยว่าได้ลูกน้องก็มา
ระวังนะ ขึ้นไปขึ้นไปตั้งเดียวขึ้นไป ปึ๊บ
ไปเสียเจ้า
ถ้ารถผมนี่อันนั้นอยู่ ตั้งเดียวไปครับตั้งเดียวไปเลย ของเล่นนะครับเดี๋ยวเราไป รอดู EP ต่อไป ขอบคุณครับ
จบชีพ